ว่าไง
ขอโทษครับ
เมื่อวานบอกอยากตี 25M ไม่ใช่หรอบอก
บีจีวิปริตนากาขาดไกอา
แล้วอ่ะเมื่อวาน
เคส
ไกอาไม่อยู่
คุณโทนี่
ไกอาไม่อยู่เหรอสภาถ้าไกอาไม่อยู่งี้ผมทำไงได้บ้างครับ
อยู่นี่ครับพี่
อ๋ออยู่ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวคุยกันเลยก็ได้ครับไป
เอาแล้วแบทเทดเขาไม่คุยหรอครับ
เชิญครับผมได้ยินว่าแบทเทดเขาคุมดูไว้อยู่เขาจะคุมคุยนะครับวันนี้
อ๋อนี่เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบทเฮดมาเนี่ยมาแล้วนะ
ผมเป็นผู้จัดการแต่ผมรัดคิวให้เรียบร้อย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จีสวัสดีครับ
ไม่คุยค่าตัวยังจะมาให้กูสัมภาษณ์ใครจะสัมภาษณ์กู
ไม่ค่าตัวคือผู้จัดการแล้วพี่คือเงินเข้าผมหมดเลยค่าตัวผมคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว
คุยให้กูคุยมั่วซั่ว
เอ้าไอเหตุมึงอะไรยังไงบ้างเนี่ยรายละเอียดอะเอาไอ้นี่ดิมึงแจ้งเขาสิ
เดี๋ยวพูดก่อนเลย
ไม่รายละเอียดอะไรล่ะกูไม่รู้มึงคุยเฮียอะไรมาล่ะ
วันนั้นไอเซไปประชุมอ่ะ
เอาก็เรียกเซมาสิเรียกเซมา
โจก็ได้โจอยู่โจ
เออเอาที่มึงคุยกับสภารู้เรื่องอะมาเร็ว
คืออาเฉินจัดการเลยครับวันนี้ผมแค่มาจดว่าอาเฉินจะทำอะไรกับ
ๆได้ครับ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  ไอเหตุเขาทำเฮียอะไรอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุด
เฮ้ย
เขาเหตุยังไงเนี่ย
ใครมีบัตรทำงานดำบ้างวะขอใบเลย
เอาเลยนะคะ
ไอ้บัตรทำงานดำอ่ะ
เลข
มี50ครับเอาไหม
1021เอามาดิ
ใช้ให้ดูเลยค่ะ
ไอเซอยู่ไหนเนี่ยเซ ไม่เขาอยู่แลนเขียวเนี่ยมึงมาคุยกันดิที่มึงไปประชุมสภามาวันนั้นน่ะเรื่องบ้านเรื่องบ้านเรื่องดูแลแก๊งเนี่ย คุยกันดิ
นั้นเราแจ้ง
แล้วยังไงต่อจะมาถามคุยฟังไงมึงคุยดีกว่า กำลังมา
เออ
คือผมแจ้งอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าอารมณ์เหมือนว่าให้ดูไว้ครับดูแลแก๊ง ต่างๆที่ได้จับชื่อมาครับ
ครับผม
เขามีปัญหาอะไรบ้างอาจจะสนับสนุนอะไรก็ได้หรือว่าให้คำแนะนำยังไงก็ได้ครับเพื่อให้แก๊งพัฒนาขึ้น โดยก็คือ เชิญทางนี้ด้วยครับเชิญทางนี้แป๊บนึง ก็คือ
ได้ครับ
ก็คือมันจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าเก้าอี้อะครับ ตอนเนี้ย
ไทเดนรู้แล้วพอทราบ
ใช่ครับก็คือมันจะนับ pain point จากทั้งแก๊งของแก๊งเราแล้วก็แก๊ง downline ของเรา
ครับ
ทั้งสี่แก๊งนะครับ ก็คือถ้าเขามีการตีหรืออะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้ pain point ได้ pain เขาได้ pain point เราก็จะถูกนับรวมเพื่อขึ้นสู่ไทเดนด้วยครับอะไรเงี้ยเราก็จะได้ประโยชน์
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องผลประโยชน์ที่เขาออกมาตีลาไม้บอก
ผลประโยชน์ก็จะได้เลือกคอยครึ่งหนึ่งของเขาครับ
เข้าใจครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราสนับสนุนเขาทั้งคำแนะนำหรือว่าให้เขาขาดเหลืออะไร ถ้าเราช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วแต่เราทางเราจะตัดสินใจเลยครับให้แก๊งเขาเดินหน้าขึ้นมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้แก๊งเขาอะค่ะให้แก๊งเขาได้พัฒนาแล้วก็ออกมาเล่นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะได้โตไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าใจครับ โอเคครับได้ก็คืออันนี้ผมรอฟัง feedback จากพวกเขาว่าเขาต้องการอะไรให้ช่วยเหลือถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับได้ แล้วเดี๋ยวสภาคือรับจากเรื่องของตรงนี้เลย ผมไม่ต้องไปบอกน้าแล้วถูกไหมฮะนี้
ใช่ครับ
โอเคได้เลยครับขอบคุณครับโอเคงั้นทีละแก๊งเลยก็ได้ครับ อันนี้พอดีเห็นสภาเขาแจ้งผมมาแล้วไม่ทราบว่าสี่แก๊งนี้ พอทราบบ้างหรือยังครับว่า พอทราบรายละเอียดบ้างหรือยังครับ หรือว่ายังไม่ทราบกันเลย
รู้หมดแล้วประชุมหมด
ทราบคร่าวๆครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมแจ้งแบบละเอียดอีกทีก็ได้ครับ ก็คือ เป็นไปได้คือผมอยากรู้ว่าครับว่าทางทั้งสี่แก๊งอะครับ แต่ละแก๊งอะอยากให้ดูไว้ช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่า อยากให้ผมเสริมอะไรให้บ้าง ประมาณนี้ครับเอาคร่าวๆอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ ว่ามีอะไรที่ทางแต่ละแก๊งอยากจะได้ ที่แบบว่าอยากให้ดูไว้ช่วยเหลือครับดาการออกได้ครับ
หมายถึงว่าให้พูดตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าสภาเขาต้องเก็บ report
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอไปคุยแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
ครับ
ครับงั้นวิปริตครับว่าไง
คุยกันแป๊บนึงครับ
ได้ครับ BG ด้วยก็ได้ครับ BG ถ้าคุยกันก่อนครับแล้วก็ไกอาคุยกันก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทีละแก๊งก็ได้ครับ
ก็เดี๋ยวให้
คุยแยกก็ได้
แยกเป็นทีละแก๊งก็ได้มั้งครับเพราะว่า
ได้ครับได้
ไม่สะดวกใจที่
ได้ครับได้ได้ครับได้ได้ครับได้
เอ้ยไกอาต้องการอะไรไหม
ไกอาคุยกันเองก่อนเลยนะครับ
เราอมก็ได้
ปกติเลยครับ
50%เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าไม่แล้วมันอยู่ที่เรา
คือถ้าเขาตีกันแล้วมัน ฝั่งเขาได้ประโยชน์ครับมัน อะไรอย่างเงี้ยครับคือ เราแค่ต้องเราอันเนี้ยคือเหมือนให้เราดูแลเขาให้เขาเติบโตขึ้น ในทางที่แบบถูกเหมือนแบบให้แก๊งใหญ่ช่วยดูว่าแก๊งที่กำลังเติบโตเนี่ยมันควรจะไปในทิศทางไหนถึงจะอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเข้าใจอยู่ครับพอเข้าใจอยู่
อยู่ที่เราของที่เราจะให้50%อยู่ที่เราหมดเลย เราจะไม่ให้ก็ได้ ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็น เราเป็นเก้าอี้ แล้วกรณีเราเป็นเก้าอี้ แล้วไปตีกับคนไอ้แก๊งที่เราดูแลอยู่อ่ะ ของ50%นั้นอ่ะจะเข้าแก๊งที่เราดูแลไม่ใช่เก้าอี้ถ้าจำไม่ผิดนะที่น้าบอก ใช่ไหมครับอันนี้ อ่า อ่าใช่
งั้นผมจะมีวิธีของผมอะ
ไปงานร้านนะพี่
ไปกันนัด
ฟังปะ
เออ ให้เขาคุยก่อนครับให้เขาคุยก่อน ถ้าแก๊งไหนคุยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมายืนตรงนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเรียกคุยจากแก๊งครับ ถ้าคุยเสร็จแล้วนะครับ ไกอาต้องคุยก่อนก็ได้นะครับหาที่คุยก่อนก็ได้แล้วพร้อมแล้วก็ค่อยมายืนก็ได้ครับ
ว่า
เอ้ยใคร sub แล้วนะครับมีติ๊กเกอร์ใหม่เด้อใคร sub แล้วมีติ๊กเกอร์ใหม่เด้อ
ว่าแต่สี่แกงนี้เขาไม่ถูกกันเปล่าวะของเราอะ
ไม่รู้
มีแกงไหนเขาไม่ถูกกันเปล่าวะ
ไม่น่ามั้ง
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
นากาคุณเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวนากามาก่อนเลยก็ได้ครับมาเดี๋ยวนากามาตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ครับอาเฉิน
ถอยหลังมาหน่อย อ่ะนากาครับเอาไป normal ก็พอ
โอเคครับ
ครับ
คือผมต้องบอกอาเฉินอย่างนี้ก่อนว่าตอนเนี้ยนากามันอยู่ในช่วงพักอะครับคือพักทุกๆอย่างกิจกรรมภายในแก๊งทุกอย่างคือหยุดหมดเลยมา
ครับ ครับ ครับ
ประมาณครึ่งเดือนแล้ว แล้วตอนเนี้ยมันเอาจริงคือคนในแก๊งมันก็แผ่วอยู่อะครับ คืออยู่ในช่วงที่จะเลือกระหว่างยุบแก๊งกับทำต่อ ซึ่งถ้าถามตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่า จะแบบ จะอยากให้พี่ๆด้วยช่วยอะไรพวกเราแต่ทีเนี้ยคือ
ครับ
สิ้นเดือนว่าผมจะมี meeting แล้วก็เดี๋ยวหลังผมกลับจาก
ครับผม
meeting อ่ะ เดี๋ยวอาจจะมาคุยกับพวกพี่อีกทีก็ได้ครับ
ได้ครับได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับนากาก็เป็นนากาลองคุยกันมาก่อนว่าสรุปแล้วนากาจะไปต่อหรือว่าจะพอเพราะว่าถ้านากาให้คำตอบผมได้อะผมเผื่อผมจะลองคุยกับสภาดูถ้าสมมติว่านากาเลือกจะไปต่อผมก็มีแผนให้ไปต่อแต่ถ้าเกิดนากาเลือกจะพักผมก็จะคุยกับสภาว่าผมจะขอเปลี่ยนแก๊งเข้ามาอยู่แทนประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ได้ได้ครับได้ถ้างั้นเดี๋ยว ผม meeting ช่วงประมาณ20กว่าๆครับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมมาคุยกับเชนอีกทีก็ได้ครับ
ได้ครับได้งั้นเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับครับขอบคุณมากครับนากาขอบคุณมากครับงั้นนากาไปก่อนได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับผมมากครับผมมากครับครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ลืมถามเลยว่ะ
อะไรวะ
ว่าไอ้บาร์ไปด้วยเปล่า
ไหน
มึงนี่นะ
meeting ไง
ไอ้สัส
ไอ้บาร์ไม่โจไอ้โจไม่แน่
อ่ะบีจีครับบีจี
เนี่ยบีจีมา
บีจีมาเลยบีจีบีจีว่าไงบ้างครับ
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไงว่าไงว่าไง
ก็คือ ตอนเนี้ยครับมันมีเรื่องเดียวก็เป็นเรื่องการเล่น story ครับพี่แต่ว่า
ครับ
ปัญหามันติดตรงที่ว่าของพวกผมมันไม่พร้อมเล่นตอนเนี้ยพี่คำว่าของก็คือเรื่องเพนเกาะอะไรพวกเนี้ยครับผมเพิ่งใช้หนี้ไป
อ่า
แล้วก็แบบไม่มีเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีของที่จะพอไปเล่นลี่อะครับ
เข้าใจ เรื่องของเนี่ยพี่เป็นอย่างนี้ครับเรื่องของอ่ะคือ เรื่องของอ่ะพี่ช่วยเหลือ support ได้เต็มที่แต่ มันจะต้องมีข้อแม้ของมันอยู่เพราะว่า ที่พี่วางไว้อะครับ ถ้าจะต้องมีสี่แก๊งมาให้ช่วยเหลือเนี่ย พี่จะวางไว้เป็น tier พี่จะบอกแบบนี้ครับ พี่จะวางไว้เป็น tier เป็น tier เนี่ยพี่จะดูความพร้อมของแก๊งที่อยู่ภายใต้พวกพี่ ซึ่งพี่จะเป็นคนกำหนดเองว่าแก๊งไหนคือ tier ไหนแก๊งไหนคือ tier ไหน ตามสายตากับตามความสามารถที่พี่ประเมินออกมา ซึ่งอาจจะเป็น tier 1 tier 2 tier 3 tier 4เพราะมีสี่แก๊ง พี่จะให้ของตามระดับของ tier ครับฉะนั้นหมายความว่าแก๊งไหนยิ่งแข็งก็จะได้ของเยอะ แก๊งไหนไม่แข็งมากก็จะได้ของน้อย คือฉะนั้นอาจจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่แก๊งจะต้องกระตือรือร้นเองด้วย เพื่อทำให้พี่เห็นว่าเราเต็มที่ของที่พี่ให้ไปไม่สูญเปล่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็อาจจะมีเงินสนับสนุนด้วยสำหรับแก๊งที่เป็นที่พี่วางออกมาเป็น tier พี่จะมีเงินสนับสนุนให้ลงไปอีกเพิ่มอีกด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของวิธีการเล่นที่พี่อาจจะเสริมลงไปไม่ได้เสริมลงไปตามแก๊งนะครับ แต่พี่จะเสริมเป็นภาพใหญ่ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าอันนี้จะได้ไหมนะ แต่พี่คิดว่าน่าจะได้ อาจจะมีการตี2-2อาจจะมีการตีแบบ2-1หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ที่รูปแบบที่พี่จะวางออกไปครับ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าที่วางไว้คร่าวๆประมาณนี้ เลยต้องบอกว่าต้องรอดู feedback จากแต่ละแก๊งก่อนว่าแต่ละแก๊งต้องการอะไร ซึ่งถ้าบอกว่าต้องการแค่ของอ่ะง่ายมาก อันนี้พูดเลยว่าง่ายมาก แต่แค่มันมีจำนวนเท่าที่มันควรจะต้องได้ตาม tier ของแก๊งครับ
ครับพี่ ก็หลักๆก็มีเรื่องประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็คงจะมีเรื่องเป็นเรื่องวิธีการเป็นเรื่องวิธีการคิดครับพี่
พูดเลย
ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราควรคิดแบบไหนอะไรแบบเนี้ยครับพี่
อืมอันนั้นเป็น
ใช่เป็น
เป็นมาปรึกษาเป็น case by case ก็ได้เนาะง่ายง่ายกว่า
ได้ครับพี่ได้ครับ
ครับง่ายง่ายกว่า
ได้ครับ
ได้ได้ได้อันก็ของ BG ก็น่าจะเคลียร์ก็คือหลักๆคือสองเรื่องนี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ส่วนเรื่องแก๊งก็คือยังพร้อมหมดไม่ได้มีจะพักจะอะไรถูกไหมครับ
แก๊งไม่ได้พักครับพี่ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ38ครับ
เต็มสล็อต 38โอเครู้เรื่องครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับพี่
โอเคได้ครับ BG งั้นก็เท่านี้
ครับพี่
ไม่มีเสริมแล้วเนาะมีเท่านี้เนาะ
เท่านี้ครับ
โอเคได้ครับขอบคุณ BG ครับมันก็ไปลุยเลยครับจะไม่เสียเวลาได้ครับครับผมครับ
ขอบคุณ
โซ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 
ไกอาต่อเลยครับว่าไงไกอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไก่อาจะเหลือแต่เบบีนะคะ เพราะว่าเขาไป meeting กัน
อ๋ออันนี้ทราบครับไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็คือแบบว่ากำลังอยู่ในช่วงดันอาวุธนะครับ แล้วก็ใช้หนี้สล็อตแก๊งยังเป็นหนี้กันอยู่ครับ
ครับผม ยังเป็นหนี้กันอยู่อ๋อก็คือหมายความว่าอาจจะยังไม่พร้อมใช่ไหมเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ เยอะไหม
หนี้สล็อตแก๊งยังหนูไม่ทราบจำนวนเลยอะค่ะ
ประมาณได้ไหมครับ ประมาณได้ไหมแบบ20 ล้าน30 ล้านอย่างเงี้ยประมาณถึงไหมถึงไหมครับแบบ20 ล้าน30 ล้าน หรือว่า10 ล้านเองหรือว่า50 ล้านอะไรเงี้ยมันพอประมาณให้ผมได้ไหม
สักครู่นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่อะพี่
เออน่าจะประมาณ40 ล้านนะ
แม่จะประมาณ70
120กว่าล้านค่ะ
ฮะเท่าไหร่นะ
120กว่าล้าน
โอ้ยเฮีย
โอ้โห หนักเลยอันนี้หนักเลย120 กว่าล้าน ไอสัตว์เอ้ย
ของสภาใช่ไหม
อันนี้คือหนี้สภาใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะเป็นหนี้ที่ซื้อสล็อตแล้วก็หนี้สภามา
อ๋อนี่ซื้อสล็อตนี่คือติดกับใครครับติดกับสภาหรือว่าติดกับใคร
เออติดกับสภาเป็นหนี้ดอกไม่เดินค่ะ
อ๋อเป็นหนี้ดอกไม่เดิน120 กว่าล้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแต่ซึ่งแก๊งก็คือมีแผนจะมีแผนฟาร์มอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้
ค่ะตอนนี้แก๊งมีแผนที่ขึ้นอาวุธปืนค่ะเพราะว่า ตอนเนี้ยต้องบอกตรงๆว่าปืนในแก๊งยังน้อยอยู่ยังมีไม่ถึง10กระบอกค่ะแล้วก็ปืนก็เป็นส่วนสำคัญก็เลยแบบว่าเป็นเฟสที่กำลังดันปืนแล้วก็ใช้หนี้แก๊ง
ไม่แต่หมายถึงว่ามีแผนไว้หมดแล้วว่าจะฟาร์มอะไรยังไงถูกไหมครับส่งเงินแก๊งอะไรกันยังไงมีหมดแล้วถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะค่ะมีแผนส่งของแก๊งส่งเงินแก๊งประจำวีคแล้วค่ะ
อ่าโอเค แล้วถ้าเกิดว่า ไอเรื่องส่งแผนอะไรพวกนี้ผมเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าแบบพออาวุธตอนนี้ครบไหมครบแก๊งแต่ขาดแค่ปืนถูกไหมครับ
อาวุธ อาวุธส่วนใหญ่ก็
tier สองหมดไหมต้องทำ
บาง ใช่ค่ะ tier สอง
ส่วนใหญ่ tier สองหมดแล้วครับ
tier สองหมดปีแล้วค่ะ
เพราะว่าบางทีผมอาจจะอยากให้ไกอาได้ตีบ้างครับเพราะว่าอย่างน้อยมันเหมือนเก็บประสบการณ์ระหว่างทางไปเลยอะผมมองอย่างนั้นนะ เพราะบางทีเรื่องมันเข้ามามันก็เลี่ยงไม่ได้ครับฉะนั้นถ้าผมปล่อยให้ไกอาฟาร์มอย่างเดียวเลยโดยที่ไกอาไม่ได้ประสบการณ์เลยผมมองว่าเดี๋ยวมันจะหนัก ผมคิดแบบนี้นะ
ไอซอมันตีอยู่แล้ว
ผมคิดแบบนี้ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีแผนรองรับไว้หน่อยอะผมไม่อยากให้ รอแบบไกอาต้องรอจะแบบเคลียร์หนี้หมดของครบถึงจะเริ่มเล่นไม่ผมไม่อยากให้รออย่างนั้นนะผมอยากให้ไกอาแบบว่าเล่นระหว่างทางได้เลยอะแต่เดี๋ยวไอ้เรื่องของเดี๋ยวผมช่วยเหลือได้ ต้องถามว่าไกอาคิดเห็นยังไงกันบ้าง
อ่า หนูเป็นหนูก็เห็นด้วยกับการหาประสบการณ์นะคะแต่ว่าหนูต้องถามพี่ๆในแก๊งอีกทีหนึ่งเพราะหนูก็เป็นเบบี
ได้ครับได้ครับได้งั้นก็เป็นผมเสนอคร่าวๆแบบนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาสรุปกันอีกทีเพราะว่าวันนี้สภาเขาแค่อยากรับ report ผมซึ่งผมก็ต้องไปคิดมาต่อให้อีกสำหรับแต่ละแก๊งที่ยื่นปัญหาเข้ามา โอเคไหมครับแบบนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวใช่เดี๋ยวถ้าพี่ๆกลับมาแล้วหนูไปคุยกับพี่ๆค่ะ
ได้ครับได้งั้นก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีก็ได้ครับก็วันนี้ก็เป็นเอาที่ผมเสนอไว้ลองไปคุยกันดูหน่อยว่าถ้าระหว่างทางเนี่ยที่ผมบอกว่า
ได้ค่ะ
ไกอาต้องตีด้วย ไหวไหม แต่ผมจะพอผมจะช่วยเหลือ support ของในระดับหนึ่งครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ได้ครับได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ใครวะพี่
แก๊งไก่อาครับ แต่สรุปนากาก็ยังไม่รู้ต้องสิ้นเดือนครับวิปริตว่าไป
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาไป
พอดีเหมือน ตอนเนี้ยถ้าถามว่าไอ้ แก๊งอยาก ได้ข้อแนะนำยังไงบ้างก็มี เรื่องปัญหาอย่างที่เคยเห็นครับก็ตั้งแต่ขึ้นมาก็ถ้าที่เล่นมาก็เล่นเล่นกับแก๊งประมาณเก้าอี้ครับเลยอยากถามว่าพวกผมแบบ มีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างควรปรับปรุงตรงไหนบ้างแล้วก็ ถ้าจะหาเล่นนะครับควรเล่นกับ
เรื่องเดี๋ยวหาเล่นเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจะมีแผนให้อยู่แล้วครับ แต่แค่ว่าตอนนี้คือวิปริตพร้อมหมดไม่ได้จะพักแก๊งถูกไหมครับ
อ่าครับ
ไม่ได้จะพักครับ
ยังไม่
โอเคงั้นก็เยี่ยมเลย ไม่ได้เป็นหนี้ใครด้วย
เรื่องหนี้มีไหมพี่
มีไหมมีหนี้ไหม
หนี้สภานายกให้แล้วครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องจะต้องตีกับใครเดี๋ยวผมจะวางแผนไว้ให้ เดี๋ยวผมจะวางแผนให้เลยครับส่วนเรื่องของอะไรก็พร้อมหมดถูกไหมสำหรับวิปริต
คือก่อนหน้านี้พวกผมก็หาเล่นแล้วครับ แต่ก็แบบไม่มีใครเล่นนะครับพี่
ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่า ผมใช้คำว่ามันเป็นช่วงที่หลาย ๆ แก๊งอ่ะเขาเริ่มเป๋อ่ะอันนี้จากที่ผมไอ้นี่มานะดูจาก feedback มานะผมรู้สึกว่าหลาย ๆ แก๊งเริ่มเป๋ครับแล้วก็บวกกับหลาย ๆ แก๊งบางแก๊งไม่ไหวแล้วก็แตก ซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวผมน่าจะต้องคุยกับน้าอีกที เพราะว่าตอนผมจะหาเล่นอ่ะมันก็ไม่มีเหมือนกันอันนี้ที่ผมดูนะหลาย ๆ แก๊งคือแตกแล้วบางแก๊งก็คือแบบไม่พร้อมกำลังจะแตกบ้างละบางแก๊งก็ต้องคุยกันก่อนว่าแก๊งจะไปต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะครับมันเยอะมากๆฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอันนี้ผมน่าต้องคุยกับน้าด้วยแต่อย่างที่บอกว่าอันนี้มันแค่แผนที่ ผมต้องคุยกับนากาเพื่อทางสภาเขาต้องการรับ report ฉะนั้นผมแค่ต้องการรู้อย่างหนึ่งว่าวิปริตอะพร้อมลุยใช่ไหมถ้าวิปริตพร้อมลุยก็คือจบ ส่วนเรื่องว่าต้องแนะข้อบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ยากอยู่แล้ว ผมว่าวิปริตขาดประสบการณ์ถ้าถามผมนะอย่างเดียวเลย สิ่งที่วิปริตขาด
ถ้าถามว่าของพร้อมเล่นไหมก็ มันก็พอเล่นได้3 ถึง 4 story ติดกันนะครับแล้วก็มาฟาร์มซ่อม
เอ้ยงั้นสบายครับ งั้นสบายงั้นสบายไม่อาจจะไม่ต้องฟาร์มซ่อมครับ
แต่ว่ามัน
อาจจะไม่ต้องฟาร์มซ่อมด้วย
แต่ว่า แต่ว่ามันจะขาดที่กระสุนครับเพราะช่วงนี้หารับกระสุนยากมาก
อืม
เออต้ามออนเบลน้อง
แล้วของมันใช้เรื่อยๆทุกกิจกรรมเลย
วานเอาช่วงนี้
ได้ครับได้ครับได้งั้นเดี๋ยวผมลองดูตรงนี้ให้ก็ยังไงอย่างที่บอกว่าถ้าวิปริตพร้อมตีหรืออย่างเงี้ยมันซับผมช่วยพอซับของได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่ทำ อย่า
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวมันจะมีแผนเรื่องของการตีชนะผมจะอัดฉีดของเข้าไปอีก
เดี๋ยวช่วยเดินทางละเจอกันน้อง
จากพวก killer coin ที่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้บ๊ายบายอ่ะเจอกันน้อง
อืมอืม
ใช่ครับจะอัดฉีดเข้าไปเพิ่มให้ครับประมาณนั้นครับ
ครับพี่
ได้ครับมันก็ประมาณนี้สำหรับวิปริตก็คือพร้อมลุยทุกอย่างสิ่งที่ขาดคืออยากถามว่าพลาดอะไรไปก็คือผมบอกเลยประสบการณ์แค่อย่างเดียววิปริตขาดแค่ประสบการณ์อย่างเดียวครับ
ก็ได้ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นมาโดนแต่เก้าอี้ทั้งนั้นเลยพี่
ใช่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 
แกง tier เดียวกัน
ใช่ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเดี๋ยวผมจะเลือกแก๊งให้ตอนจะให้วิปริตหาประสบการณ์ผมจะเลือกให้
ได้ครับพี่
ได้ครับอันก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิปริต
ได้ครับ
มีไหมมีอะไรอยากให้เสริมอีกไหมหรือว่ามันขาดอะไรต้องการอะไรอีกไหมครับที่อยากให้แบบ ดูไว้ช่วยเหลือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีอีกไหมหรือว่าไม่มีละเท่านี้หลัก
อ๋อหลักๆก็น่าจะแค่นี้แหละครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวกข้อผิดพลาดนะฮะ
ๆได้ครับได้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ข้อผิดพลาดถ้าถามผมอย่างที่บอกมันขาดแค่ประสบการณ์จริงครับ จากที่ได้เห็นวิปริตคือมันอย่างที่บอกวิปริตมาปุ๊บก็เจอแต่แก๊งใหญ่ๆอ่ะมันไม่ได้หาประสบการณ์ไม่ได้
ทั้งประสบการณ์อุ้มทั้งอะไร
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ขาดแค่ตรงนั้นจริงๆแค่ตรงนั้นเลยผมว่าขาดแค่ตรงนั้นเลยจริง ผมเลยบอกว่าไม่ยากครับตรงนี้ถ้าวิปริตยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะผมว่าไม่ยากเพราะว่าวิปริตก็คือฟาร์มขยันฟาร์มขยันหาของขยันทำนู่นทำนี่อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ใช่ครับไม่น่ามีปัญหานี้ไม่น่ามีปัญหา โอเคครับได้ครับขอบคุณวิปริตด้วยครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ อันนี้สภาจด report เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับสี่แก๊ง
เรียบร้อยค่ะ
ผมว่าตอนนี้ปัญหาของแต่ละแก๊งอย่างนากาเนี่ยผมว่าดูแล้วถ้าถามผมนะผมคิดว่าแผนที่เขาจะไม่ได้ไปต่อค่อนข้างมีเยอะ เพราะถ้าเขาพักมาครึ่งเดือนแล้วผมกลัวว่าไฟเขาจะหมดไปแล้ว ถ้าถามผมนะส่วน วิปริตเนี่ยผมดูแล้ววิปริตกลายว่าแก๊งที่ผมคิดว่าน่าจะดูไม่พร้อมที่สุดแต่เขาพร้อมสุดเลยผมว่าตอนนี้ มีวิปริตกับ BG ครับที่มองแล้วดูพร้อมสุดส่วนไกอาผมว่าเขามีหนี้แล้วหนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำอย่างเดียวที่ทำให้เขาไม่ต้องกังวลได้คือผมต้องเคลียร์หนี้ให้เขาไปก่อนหรืออาจจะต้องลองคุยกับน้าดูครับว่าถ้าเกิดว่าระหว่างทางผมต้องการให้เขาตีด้วยอ่ะมันจะยังไงได้บ้างซึ่งไอ้เรื่องซับของซับอะไรผมไหวกันอยู่แล้วผมซับให้เขาได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมมีเรื่อง tier ของผมอีกที่ผมจะวางของผมเองว่าผมจะจัดแบ่งของให้พวกเขายังไงตาม tier ที่ผมวางไว้ ก็คืออยู่ที่ความสามารถของพวกเขาแหละครับว่าจะได้ของมากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่ความสามารถ ประมาณนี้ครับ
โอเคโอเค ขอบคุณมากครับอาเฉิน
ได้ครับได้ อันนี้เดี๋ยวสภาไปแจ้งนะเองเลยนะผมไม่ต้องไปแจ้งเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคได้ครับผมครับ
ค่ะ
ครับได้ครับ
พี่เฉินต้ามีอะไรถามครับพี่
ได้ตามมาไป
Let's go Let's go
ตามมาไงน้อง
ไม่มีอะไรพี่มันไม่มีสาระพี่
อ๋อโอเค
เฟ้น
แต่ผมไม่ได้ทำการบ้านเรื่องนี้มา
เดี๋ยวต้าแม่ง
ไม่น่าจะจดสรุป
ทำไมสรุปหนูถึง
ไอ้สี่ทุ่มมี airdrop ดิใช่ปะ
ได้เล่นปะเล่นปะ
บอกมาเซ็ตของ airdrop เล่นนี่เล่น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 เซ็ตของ airdrop ด้วยบอกมันเลยเซ็ตของ airdrop พวกเราอะบอกเลย
ยังไง
เรียบอะไรครับพี่รอครับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวน่าจะลุยแล้วครับเราจะ run แล้วครับกลับมา run แล้ว
นี่พิมพ์เลยเฮดดี้